นี่เป็นสูตรของทางร้านเองครับผม เป็นสูตรที่ผมทำขึ้นมาเอง ข้าว ก็ข้าวหนึ่งจานเนี่ย กะเพราหมูกรอบต้มยำว่า
อืม หมูกรอบกรอบมาก อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติแบบดีเลยอ่ะ อืม มันจะ เค็มๆเผ็ดๆ อร่อย หมูกรอบดีดี สวัสดีค่ะอยู่กับยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ยินอยู่ที่นี่เลยจ้า ร้านเจริญปรุงจ้ะเป็นร้านที่ดังมากๆใน TikTok ในตอนนี้นะคะ เพราะว่าเรา search ดูเนี่ยก็คือร้านที่ดัง ในตอนนี้ของอุดรขึ้นนี่เลยค่ะ ใน TikTok นะคะ มีร้านนี้เลยค่ะเจริญปรุงใครๆก็อยากมารีวิวนะคะ สถานที่ตั้งจะอยู่ที่บ้านหนองใสนะคะ ทุกคนค่ะเลยแยกหนองใสมาจะผ่านตลาดธันวานะคะ ร้านจะอยู่ก่อนถึงอีลามาร์เก็ตนะคะ ประมาณร้อยเมตรจ้ะทุกคนจ๋า จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเชฟกันข้างในจ้ะเดี๋ยวเขาจะแนะนำเมนูอะไรนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี้ก็คือแบบว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ เปิดตั้งแต่สี่โมงไปจนถึงบ่ายสองนะคะ ของก็หมดแล้วจ้ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ บรรยากาศข้างในนี่ก็จะตกแต่งแบบสบายๆเย็นๆเนาะพี่นะ <laughs> นี่เลยจ้ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ มีข้าวผัดผัดกะเพราคะน้าพริกแกง แล้วก็ไข่เจียวต่างๆ นี่เลยที่ร้านนะคะ มีเมนูก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก็มีนะคะ เนื้อสดหมูนุ่มก็มีจ้ะนี่เลยเกาเหลาลูกชิ้นนะคะ เห็นเขาแนะนำมานะคะ บอกว่าที่นี่เนี่ยหมูกรอบอร่อยมาก เมนูหมูกรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือใช่ไหมคะพี่ขา
ใช่ครับมีเกลือมีผัดกะเพราครับผมมีคะน้าหมูกรอบ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ กะเพราหมูกรอบ อันนี้ก็คือแบบว่าใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมูกรอบ คั่วพริกเกลือ แล้วก็กะเพราเนาะ กะเพราหมูกรอบค่ะ นี่เลยจ้ะ
ครับผมรอสักครู่นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเป็นโต๊ะแรกเลย เพราะว่าถ้าสายกว่านี้ก็คือโต๊ะเต็มนะคะ ปกติแล้วเห็นเห็นป้ายเนี่ยบอกว่า สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มใช่ไหมเปิด
ใช่ครับ
แต่ว่าบ่ายสองก็คือต้องปิดแล้วค่ะ ว่าของหมดนะคะ
ใช่
คนเยอะมากๆเลย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนทำงานหรือว่านักศึกษามาคะแถวนี้
เป็นมาทำงานครับ
อ๋อเขาก็มาเหรอคะ เพราะว่าเข้ามา
ใช่
ลึกอยู่นะ
บางคนก็มาจากจากต่างอำเภอเนี่ยแบบมาแล้วก็ไม่ได้กินก็น่าสงสาร
อ๋อ อันนี้เขาตามมาจากไหนคะพี่คะ
มีอ่าที่ไกลสุดมีสี่ท่านครับ อ่านครหลวงเวียงจันทร์ก็มา
ฮะ
นครหลวงเวียงจันทร์ก็มาครับ
แล้วแล้วเขาแล้วเขารู้จักร้านได้ยังไงอะคะ
อ่าเขาดูจากรีวิวครับอ่ารีวิวของเพจ อ่าอุดรแบ็คแพ็ค ใน TikTok
อ๋อ ตามรีวิวมาใน TikTok ใช่ไหมอ่าหนูก็ตามมาจาก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
TikTok เหมือนกันนะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับผม
<laughs> ค่ะเขาบอกว่าร้านร้านนี้อร่อยมากค่ะ นี่เลย
ลูกค้าอ่าบางคนมาก็ไม่ได้กินหมูกรอบครับแต่ก็จะมีกินพวกหมูสับหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเนี่ยเราก็ทำมา
เป็น signature ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ข้าว ก็ข้าวหนึ่งจานเนี่ย
นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านเพิ่งจะเปิดนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ โต๊ะเริ่มจะเต็มแล้วนะคะ ลูกค้าเริ่มทยอยมากันแล้วค่ะ
ข้าว
เมนูนี้จะเป็นเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า
ข้าวสองจานเนี่ยธรรมดา ก็หมูกรอบพริกเกลือตัวหนึ่ง
ส่วนอีกเมนูหนึ่งจะเป็นเมนูกะเพราหมูกรอบนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังลงมือทำเลย
กะเพราหมูกรอบตัวหนึ่งพ่อ
ของเราได้แล้วนะคะ สองอย่างที่เราสั่งไปก็คือนี่เลยจะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบนะคะ ทางร้านก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำซุป กินแบบ แบบ ตุ๋นอะ อืม ตุ๋นยาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย เราจะลองกินหมูกรอบคั่วพริกเกลือก่อนนะคะ อันนี้เขาทำได้น่ารักมากดูข้าวเขาที่ทำเป็นรูปแบบเรือ อืม หมูกรอบกรอบมาก <laughs> อุ๊ยอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติแบบดีเลยอ่ะ อืม มันจะ เค็มๆเผ็ดๆ อร่อย หมูกรอบดีดี ผ่านผ่านผ่านสิบผ่าน เดี๋ยวลองกะเพราก่อน อันนี้กะเพรานะคะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ กะเพราก็อร่อย ทุกคนค่ะร้านนี้อยากให้มาลองจริงๆนะ ก็คือแบบเมนูหมูกรอบของเขาก็คือแบบว่าอร่อย the best มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ถ้าเผื่อใคร สนใจอยากมาร้านแล้วก็มาไม่ถูกเนาะโทรถามทางได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด ศูนย์ จ้า ชื่อว่าร้านเจริญปรุงนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ แยกหนองใสเลี้ยวเข้ามาเลยจะเลย ไม่ใช่เลยสิ เออเลยตลาดธันวามานะคะ แล้วก็จะอยู่ก่อนถึงอีหลามาร์เก็ตประมาณหนึ่งร้อยเมตรจ้า ร้านเขาจะตกแต่งสไตล์แบบวินเทจย้อนยุคหน่อย ถ้าที่ร้านเนี่ยแบบว่าโต๊ะนั่งแบบสบายๆ อากาศเย็นดีมากๆเลยค่ะ ร้านสะอาดสะอ้านนะคะ มาได้เลยจ้ะทุกคนค่ะ นี่เลย เมนูนี้นะ แนะนำเลยค่ะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ แล้วก็กะเพราหมูกรอบนะคะ อย่าลืมสั่งนะ อืม อืม